พี่สื่อห้องมันแคบอะ
ครับ ในนามของข้าราชการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกระทรวงกลาโหมได้กรุณามาสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งแรกใต้การบังคับบัญชาของท่านรัฐมนตรีวันนี้ท่านได้กรุณามาตรวจเยี่ยมแล้วจะให้การต้อนรับให้การดูแล ตรงกรมการพลังงานทหารคนที
และจะเป็นการตอบข้อซักถาม ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญชมวีทัศน์ครับ
ขุดบ่อเพื่อกักเก็บของเหลวนั้นไว้ เรียกว่า บ่อหลวง หรือ บ่อเจ้าหลวง
นะคะในสมัยก่อนเคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดโบราณมาก่อนนะคะ มีอุณหภูมิและความดันที่เหมาะสมจึงกลายเป็น
ซากชีวิตที่สิ้นอายุขัยก็จะกลายเป็นซากอินทรีย์ชั้นกรวดหิน ดินทราย เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ชั้นหินก็จะทรุดตัวลึกลงไปเรื่อยๆ พร้อมกับได้รับความร้อนจากใต้ผิวโลกที่สูงขึ้นเช่นกัน
ตรงนี้ที่ท่านนายกจับคือแท่งคอนะคะ เป็นหินเชลนะคะ ถ้าเราเจาะได้หินชั้นนี้แล้ว เรามั่นใจได้เลยว่าข้างล่างก็คือชั้นทรายฝาเดียวนะคะ เราได้มาจากแหล่งหมอกค่ะ ชาวบ้านไม่ทราบว่าเป็นน้ำมันดิบจึงบางคนจึงนำมาทาร่างกายเพื่อคิดว่าที่ตลาดกลางใจอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสองกิโลเมตรค่ะด้านนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงนะคะ ที่ทางศูนย์ว่าต่อกับบรรยากาศนะคะเราจะได้เป็นนับท่า
สิบปีนี่คือเจาะอัตราปัจจุบันเนี่ย
น้ำมันคีโรซีนหรือว่าน้ำมันก๊าซนะคะ
เจ็ดร้อยบาร์เรลเนี่ยอยู่ได้
ทางด้านนี้เป็นไฮไลท์ของอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะนักธรณีวิทยาก็จะไปเป็นแบบจำลองของเครื่องเจาะค่ะ การทำงานของเครื่องเจาะนะคะ หัวเจาะจะตั้งอยู่บนแท่นเจาะนะคะ แล้วก็จะมีแทนเรียกว่าเครื่องสูบน้ำมันผิวดิน หรือว่าเรียกสั้นๆค่ะ เมื่อเรามีรถขนส่งน้ำมันดิบมาเก็บไว้ที่ถังกักเก็บนี้นะคะ ในกระบวนการนำมาก็จะมีน้ำตัวน้ำมันดิบก็จะถูกส่งมาตามท่อนะคะ เพื่อรอเข้าสู่กระบวนการน้ำมันประเภทเบาคือแนฟทาคีโรซีนและ light gas oil ค่ะน้ำมันที่เหลือในก้นหอนี้
ดาบเดิมหายหมด
แต่ที่เจอเนี่ยจะขึ้นมาติดกับที่ดินนะครับเสร็จขึ้นมาแล้วก็ทางตอนนั้นก็ขุดล้อมไว้เพื่อเพื่อก็เป็นน้ำมันดิบนะครับ ที่เข้าไปที่หลุมก็จะเห็นเช่นเดียวกัน
ทำความเคารพนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาต้อง พัก
เรียนท่านเรียนบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบใน โอกาสที่ท่านกรุณามาเยี่ยมแหล่ง แหล่งปิโตรเลียม การเจาะและผลิตปิโตรเลียมในการพิพิธภัณฑ์ทั้งสองแห่งที่ผ่านมานะครับ โดยสรุปแล้วการกำเนิดปิโตรเต็มไปด้วยน้ำเมื่อน้ำมันเข้ามาแทนที่ก็จะมีน้ำมันอยู่ในดินชั้นดินเหล่านั้น จากภาพนี้นะครับเราก็เหลือแหล่งหลุมผลิตเพียงเจ็ดหลุมในพื้นที่แห่งนี้ครับ ภายหลังจากที่เราทำการเจาะไปทั้งหมดแปดหลุมเราก็จะได้ข้อมูลที่เราใช้เป็นหลักก็ลักษณะนี้จะเรียกว่าหัวเจาะแบบไซโคนบิดนะครับ ซึ่งก็ทำจากโลหะประเภททังสเตนคาร์ไบด์ในแนวดิ่งและการบังคับทิศทางให้มีความ ลาดเอียงออกไปหรือการเจาะในแนวนอนนะครับ ซึ่ง สำหรับหลุมนี้ก็ผลิตมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับในเวลาประมาณ สองพัน วันก็โดยแล้ววันหนึ่งจะผลิตได้ สี่สิบบาร์เรลครับ สองร้อยหกสิบ ล้านบาท มาถึงปัจจุบันนี้ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการ ครับผมเราเราเรา ส่วนด้านหลังเป็นการบริการหลุมไฟฟ้าไม่ทำให้การสูบไม่ไม่สามารถดำเนินการได้ก็จะต้องแก้ไข โดยการที่นำท่อสูบหรือก้านสูบทั้งหมดขึ้นมาแล้วก็ซ่อมตัวครับทั้งหมด อยู่นะครับแล้วเราแยกน้ำแล้วก็จะ เป็นน้ำมัน ซึ่งน้ำมันดิบของแหล่งน้ำมันฝางนั้นก็นับได้ว่าเป็นน้ำมันดิบที่มีความข้นหนืดอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ โดยนี้ก็เป็น ซึ่งซึ่งท่อ เป็นเป็นก้านครับผมตัวตัวนี้เป็นเป็นท่อสูบน้ำมันดิบครับ แล้วก็เดินเครื่องสูบอย่างนี้ทั้งวัน ก็ได้ผลผลิตมาแล้ว
เขาก็จะไปถ่ายภาพร่วมตรงนู้นแหละ แต่แล้วก็ไปพบว่า
ฉันนางสาวกมลวรรณศรีตานนท์ประจำแผนกกลั่นกรองกองการกลั่นปิโตรเลียมขออนุญาตเรียนบรรยายสรุปเกี่ยวกับกิจการโรงกลั่นน้ำมันฝางเพื่อกรุณาทราบ มีกระบวนการกลั่นที่ไม่ซับซ้อนมากนัก โรงกลั่นได้ ห้าร้อยสอง ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งพัน บาร์เรลต่อวัน หกสิบ ลิตรต่อวัน โรงกลั่นน้ำมันฝางมีเนื้อที่โดยประมาณสถานภาพการเดินเครื่องสูบน้ำมันได้จากส่วนนี้ กระบวนการกลั่นประกอบด้วยอ่าน สามร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อส่งเข้ากลั่นที่หน่วยกลั่น
ก็คือหมดเลยใช่ไหม ถ้ามีอะไรเสียหรือว่ามีอะไรเลื่อนจะมา
จะจะจะแสดงออกมาหมดเลยครับ จะจะดูจากที่นี่ได้เลยครับครับ แล้วก็เข้าในโรงกลั่นครับ แล้วก็พอได้น้ำมันแล้วก็จะขึ้นมาที่ถังนี้ครับ
ที่มีคุณสมบัติที่สามารถทำมาเป็นน้ำมันเป็นเพียงพอนะครับ ซึ่งจะต้องนำส่งให้กับทางโรงกลั่นเอกชนเนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพต่อไปนะครับสำหรับตัวน้ำมันก๊าซกับน้ำมันไลท์แก๊สเป็นได้นะครับ ส่วนน้ำมันเตาใส่เบาและเตาใส่หนักเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีแว็กค่อนข้างจะสูงครับทำการสกัดแว็กออกจากน้ำมันทั้งสองชนิดนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีลูกค้า ในในในบางรายก็ซื้อของเราไปแล้วก็
ท่านนายกครับท่านนายกครับ ท่านนายกครับ